เราก็หวังว่าจะได้เกิดผลกระทบและตรงต่อความความต้องการในการบริหารจัดการน้ำของพื้นที่เป็นลำดับแรกๆดิฉันก็ ขอให้ผู้เข้าร่วมโครงการปฐมนิเทศถือว่าเป็นเวทีแรกเวทีที่หนึ่งนี้นะคะช่วยกันให้ ข้อมูลสภาพปัญหานะคะบนบนกติกาก็คือว่าคุยกันด้วยเหตุด้วยผลและก็ตามข้อเท็จจริงนะคะก็ขออวยพรให้ทุกท่าน ที่เข้าร่วมประชุมวันนี้ มีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็โครงการบรรลุผลสำเร็จตรงความต้องการในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของท่านในการบริหารจัดการน้ำร่วมกันนะคะขอบคุณค่ะ
เอ่ออยากจะพูดในส่วนของของโครงการปากพนังล่างปากพนังบนนะคะ อยากจะฝากผู้เชี่ยวชาญตรงนี้ ถ้าท่านจะปรับปรุงแก้ไขนะคะ ก็คือปัญหาที่ผ่านมาที่เห็นนะคะ คือหนึ่งสภาพพื้นที่นะคะ เพราะว่าชะอวดเนี่ยมันจะเป็นที่ลุ่มนะคะ แต่เรานี่หัวไซมันอยู่อยู่ปลายน้ำที่จะระบายน้ำออกออกคลองนะคะ จากเห็นที่ผ่านมาเนี่ยพอฝนตกหนักทางชะอวดก็อยากจะเปิดประตูระบายน้ำซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเป็นช่วงที่ว่าที่ว่าหัวไทรเนี่ยมันจะอยู่สูงนะคะเอ่อเป็นช่วงที่ว่าเขากำลังจะทำนานะคะ ก็เกิดปัญหาที่ชาวบ้านเนี่ยเถียงกับกับชลประทานนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ ถ้าไม่เปิดชะอวดมีปัญหาใช่ไหมคะ เพราะว่ามันลุ่มอยู่ท่วมสวนปาล์มอยู่ ชาวบ้านที่ชะอวดเนี่ยก็จะทำสวนปาล์มแต่ชาวบ้านที่หัวไทรเนี่ยซึ่งอยู่ปลายน้ำเนี่ยเขาจะทำนาเป็นส่วนมากนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยชาวนาในพื้นที่ของดิฉันเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วค่ะ กลับมาเป็นทำสวนปาล์มแล้วล่ะค่ะ นี่คือปัญหาจากที่เมื่อก่อนเนี่ยหัวไทรเราเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเลยนะคะ จากที่ทำนาเมื่อก่อนเนี่ยสมัยพ่อแม่เราเนี่ยมีน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงไปเราก็ดีใจที่เราได้มีโครงการพระราชดำริ แล้วก็กรมชลประทานดูแลตรงนี้นะคะ แต่ปัญหาที่ที่ดิฉันเห็นว่านะคะ มันยังไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์นะคะ ก็อยากจะให้ปรับปรุง ก็อยากจะให้บริษัทเนี่ยเข้าไป ทราบศึกษาปัญหาโดยแท้จริง
ทรบต่างๆในพื้นที่ที่มีอยู่นะครับในเขตของคลองน้อยเองนะครับแล้วก็เขตอื่นๆในในปากพนังเนี่ยประตูทุกประตูเนี่ยร่วงหมดเลยนะครับร่วงหมดเลยแล้วก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข ที่สมบูรณ์และก็ถาวรนะครับแล้วก็ทรบที่ทางกรมชลประทานนะครับได้ ไป สร้างให้เนี่ยส่วนใหญ่นะก็ อาจจะเป็นประเภทของบุงหมุนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางชุมชนนะครับทางชุมชนก็ได้ออกแบบในการติดตั้งมอเตอร์กันเองก็ใช้ไฟของชาวบ้านในปัจจุบันก็ฝากหน่วยงานนะครับถ้าหากว่ามีการปรับปรุงเนี่ยก็ให้ปรับปรุงทั้งระบบนะครับคือทรบเนี่ยถ้าหากว่าเราจะ ใช้คนไปหมุนเนี่ยมันใช้เวลานะครับแล้วก็ใช้คนที่ สี่สิบห้าสิบ คนเลยทีเดียวของผมเนี่ยปัญหาน้ำน้ำทะเลเนี่ยเวลาน้ำทะเลมันหนุนเนี่ยช่วงเวลาสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีมันมีค่าสำหรับพี่น้องเกษตรกรก็ฝากหน่วยงานนะครับถ้าหากว่าไม่ได้เข้าไปมีการปรับปรุงเนี่ยเข้าไปดูแลในเรื่องของมอเตอร์นะครับมอเตอร์นี่ใช้มอเตอร์ไม่ไม่แรงไม่มากนะครับสองแรงสามแรงก็สามารถที่จะขับเคลื่อนนะครับในตรงนี้ได้
ปัจจุบันเนี่ยเราประสบปัญหาเรื่องของค่าความเค็มที่เกินมาตรฐาน ผมก็คิดว่าน่าจะน่าจะเป็นการ เรื่องของการบริหารประตูน้ำนะครับ โดยค่าความเค็มที่นักวิทยาศาสตร์เราเก็บได้มากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับหกเจ็ดที่ผ่านมา ค่าความเค็มอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมต่อลิตรนะครับ ซึ่งเกินกว่าค่ามาตรฐานที่การประปาส่วนภูมิภาคหรือค่าคุณคุณภาพน้ำดิบทั่วไปเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้า เท่า ซึ่งทำให้ประชาชนที่ใช้น้ำประปาอยู่เนี่ยได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์มุมมองว่าถ้าเกิดโครงการที่จะปรับปรุง โครงการบำรุงรักษาเนี่ยก็ฝากกรมชลประทานฝากช่วยดูแลเรื่องการประตูน้ำตัวนี้ด้วยนะครับ
ปัญหาระยะยาวนั้นก็ขอฝากว่าพื้นที่ของอำเภอชะอวดโดยเฉพาะพื้นที่ บางกลมนะครับหรืออำเภอตำบลเคลงนะครับต้องใช้ระบบบริหารจัดการอีกรูปแบบหนึ่งหลังจากนี้นะครับขอฝากทางกรมชลประทานด้วยต้องคิดโมเดลนะครับในพื้นที่ของท่านให้ได้นะครับพื้นที่อาจจะซับซ้อนหลายๆหน่วยงานที่เข้ามารับผิดชอบแต่ต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่เขามาตกลงกันนะครับว่าเป็นกรมป่าไม้ก็ดีนะครับ ต้องมาดูแลในการที่จะ เก็บกักน้ำหรือปล่อยน้ำนะครับเพื่อฤดูน้ำท่วมขังนะครับหัวไซนะครับหัวไซในน้ำลดเราต้องการน้ำแต่พื้นที่อำเภอชะอวด อยากให้น้ำออกจากพื้นที่นะครับก็ก็ต่างกันนะครับตอนนี้เป็นเป็นหัวใจหลักในขณะนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมดูทาง PowerPoint นะครับก็เห็นว่ามีตำบลแหลก นะครับเรามีอ่างเก็บน้ำทุ่งทับใน นะครับที่ต้องดูแลนะครับนี้ผมก็พยายามขอโครงการ ไปเยอะแยะนะครับที่จะบริหารจัดการในเรื่องของทุ่งทับในให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นแก้มลิงนะครับซึ่งเป็นตัวอย่างที่พื้นที่ราบลุ่มนะครับของอำเภอหัวไทรเก็บกักน้ำได้ถึงประมาณแปดล้านลูกบาศก์เมตรกองชะอวดแพรกเมืองนะครับ เก็บได้ น้ำประมาณ สิบแปด ลูกบาศก์ลูกบาศก์ล้านเมตรแต่ว่าในอ่างเก็บน้ำพึ่งตำในเก็บได้ แปดสิบ นะครับได้แปดล้านลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งเกือบครึ่งหนึ่ง นะครับที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลใกล้เคียงได้ด้วยนะครับขอฝากว่าวันนี้ขอฝากไว้ทางกรมชลประทานนะครับ
เพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยมันยังไม่ได้ควบคุม ไปถึงอาชีพต่างๆ เพราะด้านอาชีพที่ตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ ยี่สิบ ปีมา เปลี่ยนแปลงไปเยอะ เพราะฉะนั้นความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ใช้น้ำจริงๆ วันนี้เขามีคำตอบจะให้ในการศึกษา ผมอยากจะเห็นว่าทำอย่างไรบริหารการจัดการให้เฉลี่ยความสุขทุกข์ของพี่น้องประชาชนในแปดอำเภอนี้ให้ได้ อย่างน้อยไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็แปดสิบเก้าสิบทั้งภาวะปกติและไม่ปกติของทางฝนฟ้าอากาศครับขอบคุณมากครับ
ทีมที่ปรึกษานะครับช่วยดูรายละเอียดนะครับระหว่าง ป่าพรุนะครับที่ต้องใช้น้ำขังน้ำไว้ตลอดเพื่อป้องกัน ไฟป่านะครับกับสองพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่เหนือป่าพรุมานะครับทำยังไงก็ได้ให้มีการระบายน้ำออกไม่ให้มีการท่วมขังเพื่อการทำเกษตรที่ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ผลผลิตมากขึ้นนะครับตรงนี้ถือว่าละเอียดพอสมควรอยากให้เน้นนะครับให้เน้นเรื่องผลกระทบแล้วก็มีการแยกแยะระหว่างสองส่วนนะครับให้ได้ทั้งสองให้ได้ประโยชน์ทั้งสองส่วน
จะไปทำอาคารอะไรในคลองพลเอกอาทิตย์หลังจากนี้ผมเรียนเลยว่าค่อนข้างยากยากเพราะอะไรเพราะถ้าสมมุติคุณไปปิดอาคารทำในคลองพลเอกอาทิตย์เมื่อไหร่แค่การก่อสร้างเนี่ยนะครับสมมุติพี่ไปปิดอยู่แถวแถวกระสายสิน คนสิงหานครคนสทิงพระ เดือดร้อนทันทีนะครับเพราะน้ำจะไม่ไปถึงท้ายนะครับในส่วนของเรื่องเรื่องน้ำต้นทุนผมอยากให้มองว่าตอนนี้น้ำต้นทุนเนี่ยเราไม่ได้ขาดเรามีน้ำจากทะเลสาบสงขลาเนี่ยเป็นน้ำต้นทุนนะครับที่ตอนแรกท่านผู้จัดการ โครงการบอกว่าเราเราไม่มีน้ำต้นทุนจริงๆคือเรามีแต่หลักคิดคือมันต้องเอาน้ำจากทะเลสาบสงขลาเข้ามาสู่แผ่นดินให้ชาวบ้านใช้ประโยชน์ให้ได้นะครับแล้วทำยังไงก็ได้ให้เขามีน้ำใช้อย่างเพียงพอ ผมมีตลกร้ายให้ฟังเรื่องหนึ่งเชื่อไหมครับว่าโครงการส่งน้ำระโนดกระแสสินมีสถานีสูบน้ำใหญ่ๆอยู่สามแห่ง สี่แห่งทั้งโครงการระโนดที่ตะเคลียก็คือสถานีสูบน้ำโคกพระสถานีสูบน้ำ คลองหนังและสถานีสูบน้ำสนามชัยสามแห่งเนี่ยรวมเงินลงทุนไม่ต่ำจาก สองพัน ล้านแต่ เรามีพนักงานสูบน้ำอยู่แค่ คนเดียวเป็นนายช่างเป็นวิศวกรอยู่แค่คนเดียวซึ่งถ้าน้องคนนี้ไม่อยู่ไม่มีคนเดินเครื่องมีมีมีคนเดินแหละแต่ว่าเขาก็จะไม่ไม่เข้าใจถึงเรื่องระบบถ่องแท้ นะครับผมอยากให้มันให้จดไปในรายงานไว้เลยก็ด้วยก็ได้ว่าเสนอผู้บริหารด้วยเลยว่าควรจะมีอัตรากำลังของนายช่างหรือวิศวกรที่มาประจำตรงจุดเนี้ยสามารถที่จะเดินเครื่องสูบน้ำได้
เป็นคลองชะแลครับเนี่ยตรงนี้คลองชะแลซึ่งเป็นคลองที่มันไม่กว้างมากครับผมคิดว่าน่าจะประมาณ ห้าหกร้อย เมตรนะครับแต่ถ้าพูดถึงระดับประเทศแล้วและผลที่จะได้กับชาวสิงหนครสทิงพระระโนดกระแสสินแล้วผมว่ามันคุ้มแต่ต้องผลักดันให้ขึ้นผลักดันนะครับโครงการให้ไปถึงระดับกรมชลประทานชลประทานหรือระดับประเทศนะครับแต่มันคุ้มนะครับคุ้มเพราะว่าตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่สามารถควบคุมน้ำจืดและน้ำเค็มได้นะครับ
หมู่บ้านของผม หนึ่งหมู่บ้านเดียวในตำบลสน ที่ใช้น้ำชลประทานน้อยที่สุด เพราะขุดบ่อกันทั้งหมู่บ้าน เก็บน้ำไม่ใช่เองทั้งหมู่บ้าน พื้นที่ทั้งหมดนะครับมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขุดบ่อทั้งหมดปลูกมะพร้าวปลูกปาล์มปลูกพริก ปลูกพืชนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำชลประทานเราไม่ได้ใช้เยอะ นะครับ ที่ผมพูดเนี่ยให้ที่ปรึกษาฟังเพราะว่า แก้มลิงที่ท่านบอกนั้นเอาที่ดินชาวบ้านเป็นแก้มลิง ให้ก็ขุดบ่อเก็บน้ำไว้ใช้เอง ท่านไม่ต้องสร้างแก้มลิงมันหลายพันล้านหรอกครับท่านให้ทุกบ้านมีแก้มลิงของตัวเองคือมีน้ำไว้ใช้เองนะตามแนวเกษตรพอเพียงนะ ถ้าท่านอยากดูไปที่วัดสน น้ำท่วมปัญหาอย่างเดียวที่น้ำท่วมกันนั่นเอง เพราะมาทำสวนแล้วมันเกิดน้ำท่วมพอน้ำท่วมแล้วพืชผลมันเสียหายนะครับเราทำสวนใช้น้ำน้อยท่านที่ปรึกษาฟังนะครับ การทำให้น้ำน้อยก็คือให้ชาวบ้านเก็บน้ำไว้ใช้เองมันจะไม่ไหลลงทะเลหมดนะครับ ให้ให้เข้าใจตรงนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบ